คุณผู้ชมดูฝรั่งต้นนี้นี่ สุกจนเน่าคาต้นแต่ว่ามันไม่หล่นหรือว่าร่วงลงมาเห็นไหม ใต้ต้นนี่จะไม่มีเลยลูกสุกหล่น แต่ไอ้ที่หล่นน่ะ คือลูกดิบ เนี่ยมันเจอสองลูกแปลกจัง เคยเห็นไหมฝรั่งสุก ร่วงคาต้นเหรอนี่แห้งเลยนะไม่รู้ แปลกดีจังเลย เล็กๆน้อยๆจากช่องจอยจ้อยพุงกลมๆ โอ้แม่เจ้า